สำนึกดีครับ พี่น้องสหายสายป่าคนบ้าปลูกต้นไม้ทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนวิธีการ เพาะเม็ดกล้า หมากหว้าใหญ่นะครับ นี่คือลูกหว้าใหญ่ ขนาดใหญ่มากนะครับผมอันนี้ ลูกหว้า ทั่วไปก็จะพันธุ์เล็กๆนะครับแต่อันนี้จะได้ลูกใหญ่ ครับผม วิธีการก็เหมือนกับ การเพาะลูกหมักหวดนะฮะหรือมะหวดที่ผมไปเก็บมา ก็คือการ ล้างเนื้อของเขาออกก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ลักษณะเหมือนกับลูกหมักหวดเลยแต่อันนี้มันใหญ่กว่าแค่นั้นเอง แล้วก็เหมือนกับลูกผักหวานป่าด้วยนะครับพี่น้อง คล้ายๆกัน วิธีการก็เหมือนกันแหละ ล้างเนื้อออกให้หมด โดยใช้ตะกร้าเนี่ยแหละครับ อาจจะเปิดน้ำเล็กน้อยก่อนยังไม่ต้องเปิดเยอะ เนี่ยครับ เอามือขัดล้างถูไปกับตะกร้าซึ่งตา ห่างๆหน่อย เพื่อให้เนื้อมัน ลอดออกไปนะครับ ถ้าตะกร้ามันถี่เกินไปตาถี่มันก็จะเนื้อจะลอดยาก มันใช้ตะกร้าตาใหญ่ มันก็จะขัดล้างได้ง่ายอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะอย่างนี้ก็เริ่มที่จะออกแล้ว ให้มันเนื้อออกไปให้หมดอ่ะ ไม่หมดก็ให้มากที่สุดอ่ะ เราก็ล้างไปเรื่อยๆนะฮะนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วภายใน5 นาที เริ่มจะเห็นเม็ดกะลาแล้วนะฮะ เนื้อก็เริ่มออกไปเยอะแล้ว สนุกดีนะครับเพาะกล้าไม้ป่า นี่เป็นไงแล้วครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะฮะ ไม่ถึง10 นาที เราก็จะได้เม็ดหว้าที่ไปเก็บมา ขัดล้างจน เนื้อมันหลุดหายออกไป นะเหลืออีกนิดเดียว ให้เหลือแต่กะลาอย่างเดียวนะครับผม ประมาณนี้ นี่ครับ ใกล้แล้ว จากนี้เราก็จะเอาไป ผึ่งลมให้แห้ง ผึ่งลมให้แห้งเสร็จเราก็เอาไป แช่น้ำ กระตุ้นด้วยน้ำอุ่นอีกทีหนึ่ง แช่น้ำอุ่นสักคืนหนึ่ง หลังจากนั้นถึงค่อยเอาไปผ่านกระบวนการเพาะนะครับเดี๋ยวดูกันต่อไป หลังจากเราล้างเม็ดหว้าใหญ่เสร็จแล้วฮะเราก็ผึ่งลมจนแห้งแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำ1 คืนนะครับเป็นแช่น้ำอุ่นกระตุ้นการงอกสักหน่อยหนึ่ง จากนั้นเราก็เตรียม ถาดเพาะอันนี้ก็จะเป็น แกบดำนะครับผมกับขุยมะพร้าวเล็กน้อย วิธีการจากนั้นเราก็เอามาโรยเลยนะฮะพี่น้อง วิธีการง่ายๆ มีเพื่อนผมบอกว่าง่ายกว่านั้นอีก เก็บลูกมาเลย เก็บลูกมาแล้วลงถุงดำเลยนะฮะ ก็หลากหลาย อันนั้นก็เหมือนธรรมชาตินั่นแหละ ธรรมชาติมันร่วงมาตามใต้ต้น มันก็เกิดเอง ซึ่งจะไม่ล้างไม่ผ่านกระบวนการเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ชอบเอาที่สบายใจ อันนี้เราก็ดูจะให้มันเปอร์เซ็นต์การงอกสูงหน่อย แต่ถ้าจะแบบธรรมชาติก็ได้ ถ้าเรามีเม็ดหว้าเยอะเราก็เอา มาบ่มไว้ในแปลงเพาะก็ได้นะครับ เก็บลูกสดๆไม่ต้องไปล้างหรอก แล้วงอกก็ค่อยมาถอน แต่อันนี้กระบวนการก็จะปานีตหน่อยนึง เพื่อจะให้เปอร์เซ็นต์การงอกมันสูงนะฮะ เป็นการช่วยมันหน่อย แต่ถ้าจะใช้สูตรธรรมชาติก็ได้เหมือนกัน ก็ไม่มีใครว่านะครับ แล้วแต่ถนัด จากนี้เราก็กดสักเล็กน้อยนะครับ กดให้จมดิน แกบดำเล็กน้อยแล้วก็โรย แกบดำบางๆ โรยแกบดำบางๆผิวๆนะฮะ นี่วิธีการเพาะหว้าใหญ่เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าวิธีการนี้เปอร์เซ็นต์การงอกมันจะเป็นยังไง สำคัญคือต้องลงมือทำคือคำตอบ ถ้าไม่ลงมือทำเราก็ไม่รู้นะพี่น้อง แค่นี้เองครับ แค่นี้ จากนั้นก็รดน้ำให้เกิดความชุ่มชื้น อย่างสม่ำเสมอ ก็เสร็จขั้นตอนทีนี้ก็รอว่ามันจะงอกไหม แค่นั้นเองครับผม ครับพี่น้องผ่านไปประมาณ2 สัปดาห์ หว้าใหญ่ที่เราเพาะกล้าไว้นะฮะ ด้วยกระบะสีดำอันนี้ก็เริ่มที่จะ ไม่ใช่เริ่มแล้วแหละ งอกมาจน10 กว่าเซนแล้ว บางต้นก็12-15 เซนแล้ว ก็ถึงได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เราก็จะนำ กล้า ต้นหว้าลูกใหญ่เหล่านี้ไปลงถุงดำนี่เห็นไหมฮะ จากที่ เป็นเม็ด ที่เราล้างนะฮะ แล้วเราก็มาเพาะอยู่ในกระบะสีดำ โดยใช้แกบดำเป็นองค์ประกอบหลักแล้วก็มีพีสมอสด้วย แปลกนะฮะ ผมเพิ่งรู้ว่า ลูกหว้าเนี่ย มันเกิดตรงกลางเม็ด แทบทุกต้นเลย นี่ฮะ นี่เลย อันนี้ต้นนี้ลูกเม็ดเนี้ยออกมา2ต้นนะฮะ ได้ความรู้ใหม่ นี่ก็เหมือนกันครับ อยู่ตรงกลางเม็ดครับผม เกิดเป็นลำต้นขึ้นมาอ่อนๆอยู่ตรงกลางเม็ดแล้วก็ นี่ก็เป็นพวงเลยครับ รากเขา นี่ครับถ้าเราไม่เก็บนะฮะมันก็ร่วงเน่าทิ้งอยู่ใต้ต้น สิ่งแวดล้อมองค์ประกอบต่างๆก็ไม่เอื้อว่าจะเกิดเป็นต้น แต่พอเราผ่านกระบวนการเพาะกล้าเล็กๆน้อยๆแค่นี้เองฮะ มันก็สามารถทำให้เกินการแผ่ขยาย แพร่พันธุ์ ขยายพันธุ์ ต้นกล้าหว้าใหญ่เหล่านี้ คืนสู่แผ่นดินต่อไป อันการเพาะกล้าไม้ หัวใจหลักอย่างหนึ่งคือการ อนุรักษ์พันธุ์ไม้เหล่านี้ไว้เนี่ยฮะ โอ้อันนี้ถือว่า2 สัปดาห์นะครับ2 สัปดาห์ได้ขนาดนี้ จริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงมันช้าไปนะ เอาขนาดนี้ก็จะดีเนี่ยต้นอ่อนๆแบบเนี้ยอันนี้ก็จะยาวไปนิดนึง เนื่องจากเรามีภารกิจไปต่างจังหวัด ไปดูสวนของเราที่ปทุมก็ทำให้การนี้จะยาวแต่ก็ถามว่าได้ไหมได้ครับได้เลย แต่ถ้ายาวไปกว่านี้มันก็ไม่ค่อยเหมาะแล้วล่ะ เนี่ยฮะ อันนี้1 เม็ด เกิดมา3 ต้นเลย อย่างเงี้ย แปลกมากเลยเนี่ยเพิ่งมีประสบการณ์ อย่างที่บอกไปฮะลงมือทำคือคำตอบถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่รู้ นี่เกิดมา2 ต้น นี่เกิดมาต้นเดียว นี่ครับ2 สัปดาห์เหมาะที่จะลงถุงดำแล้วแต่ถ้าไวกว่านั้นก็จะประมาณนี้ แต่ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ไม่มีปัญหาครับ ชำได้ยังทันเวลาอยู่แต่ถ้ายาวไปกว่านี้รากมันจะ ไปชนข้างล่างแล้วนี่มันก็จะเริ่มชนที่ก้นกระบะนี้แล้วเนี่ย เริ่มจะงอแล้วเห็นไหม อันนี้เราเพาะเอาไว้ปลูกเองนะครับพี่น้องผมไม่ได้เน้นค้าขาย ปลูกเองกับแจกพี่น้องเครือข่ายที่รักการปลูกป่าแล้วก็จะคืนป่าให้แผ่นดิน ต้นหว้าลูกใหญ่เป็นไม้ที่มีลูกเอาไว้ให้สัตว์กินนะฮะไม่ว่าจะนกกระรอกอะไรต่างๆเนี่ย คนที่รักป่าควรจะปลูก ไม้ป่าที่มีลูกไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวเราไป ชำลงถุงดำกันครับผมนี่ได้แล้ว ครับผม ครับพี่น้องหลังจากที่เราถอนกล้าต้นหว้าลูกใหญ่มาแล้วนะครับ เราจะมาถึงขั้นตอนของการเอาลงถุงดำ นะครับถุงดำที่เราใช้ก็จะเป็นไซส์2x6 ไซส์มาตรฐานพื้นฐานทั่วไปสำหรับกล้าปีเดียว แต่ถ้าเราจะข้ามปีเราก็ค่อยเปลี่ยนถุง แต่คิดว่าจะปลูกปีนี้แหละไม่ข้ามปีแน่นอน แล้วเราก็จะเอากล้าเหล่านี้นะฮะสวยงามเหล่านี้ลง ถุงดำ นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนี่คือไม้ที่เรา ได้มาไม้ชำกล้านะครับ เล็กแหลมเรียว แล้วก็จิ้มจิ้มถุงกลางถุงไว้นะครับ สำหรับดินปลูกก็ดินนะครับแกบดิบแกบดำ ปุ๋ยผงบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าใครไม่มีปุ๋ยผงจะไม่ใช้ก็ได้นะครับไม่เป็นไร อันนี้มันจะยาวหน่อย เมื่อกี้คุยกับทีมงานเดี๋ยวคราวหน้าถ้าจะทำอีกผมว่าเอาเม็ดลงถุงดำเลยดีกว่า ดูแล้วเปอร์เซ็นต์การงอกมันดีมาก คือว่าล้างเม็ดเสร็จเอาเม็ดมาจิ้มในถุงดำเลย เราไม่ต้องมาถอน นะครับ คิดว่างั้นนะแต่ทำหลายๆรูปแบบ เนี่ยครับก็ง่ายๆ จิ้มลงถุงเสร็จแล้วก็ เอาไม้นำร่องไป แค่นี้นะครับหลังจากนี้เราก็จะรดน้ำพรมๆหน่อย แต่ถุงดำนี่ผมรดน้ำแต่ว่าวานแล้วนะครับพี่น้อง เพื่อให้ดินมันชุ่มเวลาชำกล้ามันจะง่าย ถ้ามันแห้งเกินไป ดินมันจะ แห้งเกินไปต้องเปียกๆหน่อย หมาดๆดินหมาดๆถ้ามันยาวก็เด็ดรากทิ้งได้ ก็ลงมือทำคือคำตอบนะครับเราอยากรู้มีความรู้เราต้องลงมือทำ แต่หลักการการเพาะกล้าไม้มันก็พื้นฐานมันจะไม่มีอะไรซับซ้อน แต่แต่ละชนิดเนี่ยเราจะได้เรียนรู้มันไป โอ้อันนี้จะเยอะหน่อยจะยาวหน่อยก็ รากจะแน่นหน่อย ช่วยเขาหน่อย ครับ นี่คือกล้าหว้าลูกใหญ่ โดยทั่วไปเราจะเห็นแต่ลูกเล็กๆคนที่ปลูกป่าควรจะปลูกไม้ที่สัตว์กินได้ด้วยเช่นตะขบ ลูกหว้า ไทร ต้นโพ เพื่อจะดึงนกให้มาอยู่กับเรานะฮะ แล้วนกเหล่านั้นน่ะมันจะกระจายพันธุ์ให้เราอีกทีหนึ่ง คนที่ ปลูกป่ารักการปลูกป่าควรจะปลูกไม้ที่ ให้สัตว์สามารถมาอาศัยอยู่อาศัยกินกับเราได้ด้วย เพราะนกเหล่านั้นมันจะช่วยกระจายพันธุ์เราอีกทีหนึ่งนะครับ ผ่านไป2 อาทิตย์นะฮะเราก็จะได้กล้า หว้าใหญ่แบบนี้ไป แต่ถ้าให้เร็วกว่านี้ก็ได้ไหมก็สักอาทิตย์กว่าๆก็ได้ประมาณ10 วัน อันนี้เรามีภารกิจไปที่อื่นเราก็เลยกลับมาค่อยมาชำก็ได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหา โอเคครับพี่น้องนี่คือตัวอย่างเดี๋ยวผมจะทำต่อ ใครสนใจยังไงก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับผมไม่ใช่เป็นมืออาชีพหรอกอาศัยว่า ครูพักรักจำ ลงมือทำคือคำตอบครับ